ห้าของไหว้ที่องค์พ่อพิฆเนศโปรดปรานมากที่สุดมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาแนะนำให้นะคะถ้าเราเนี่ยได้ถวายของที่พ่อชอบให้ท่านบ่อยๆเป็นประจำจะทำให้เราอะค่ะได้รับพรอันประเสริฐจากองค์พ่อเสมอนะคะไม่ว่าจะขอพรองค์พ่อเรื่องไหนนะคะก็ย่อมได้สำเร็จค่ะนะคะข้อที่หนึ่งนั่นคือขนมราดูโมทกะซึ่งเป็นขนมที่องค์พ่อโปรดปรานมากที่สุดราดูจะเป็นลักษณะกลมๆนะคะกลิ่นจะมีกลิ่นหอมหวานมันทำด้วยธัญพืชแล้วก็ใส่นมใส่อะไรต่างๆนะคะโมทกะก็จะเป็นลูกสีเหลืองๆนะคะยาวๆนะเหมือนที่พวกเราได้เคยเห็นกันนั่นแหละนะคะนี่คือองค์พ่อชอบมากและข้อที่สองนะคะนั่นคือนมจืดนะคะการบูชาพระพิฆเนศจะขาดนมจืดไม่ได้เลยนะคะท่านชอบมากๆข้อที่สามคือน้ำอ้อยน้ำอ้อยคั้นสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่นกเคยได้นำน้ำอ้อยเนี่ยมาถวายองค์พ่อทำให้ได้รับโชคลาภเออแล้วก็ค้าขายดีมากนะคะข้อที่สี่คือน้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งแนะนำเป็นน้ำผึ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเทใส่แก้วแล้วก็ถวายให้องค์พ่อและข้อสุดท้ายคือ พวงมาลัยดาวเรืองหรือดอกชบาแดงก็ได้นะคะเป็นดอกไม้ที่องค์พ่อชอบมากๆแต่ว่าดอกชบาในปัจจุบันเนี่ยหายากนะคะพี่นกก็มักจะถวายพวงมาลัยดาวเรืองให้องค์พ่อเป็นประจำนะคะองค์พ่อจะชอบมากๆนะคะอ่านะคะและนี่คือเคล็ดลับดีๆจากคุณแม่นะคะแนะนำว่าการที่เราเนี่ยได้ถวายของที่พ่อชอบอะค่ะจะทำให้เราเป็นลูกที่น่ารักนะคะเป็นบุตรที่น่าเอ็นดูต่อพระองค์เหมือนญาติผู้ใหญ่อะค่ะที่เราได้นำของที่ท่านชอบไปให้ท่านบ่อยๆท่านก็จะเอ็นดูเมตตาถูกต้องไหมคะเหมือนกันเลยนะคะการที่เราได้แสดงความรักต่อท่านก็คือการที่ได้ถวายของที่พ่อชอบนะคะบ่อยๆนะจะทำให้เราเป็นลูกที่น่ารักนะคะแล้วก็เวลาเราขอพรอะไรก็จะได้สำเร็จอย่างง่ายๆนะคะใครชอบเคล็ดลับดีๆจากคุณแม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย